สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงทวิกกี้ ลากไซเปิดหูข้างหนึ่งนะ วันนี้ได้รับเกียรติจากนางแบบชื่อคุณอะไรครับ What's your name?
ไม่ใช่ ที่ส้มส้ม
คุณ ส้ม มาจากบางพลัดนะ ทำไมถึงอยากจะตัดทรงสั้นๆเพราะอะไร ทั้งที่ไต่ตัดซอยยาวมาตลอด
อยากจะเปลี่ยน
อยากจะเปลี่ยนเบื่อแล้วเดิมๆทรงทวิกกี้นะครับก็อย่าสั้นนะเพราะว่าแอบดูหูลูกค้าเนี่ยกลางมาถึงนู่นนะ
เบื่อ
ตั้งแต่บางพลัดมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหูกลางเนี่ย เพราะฉะนั้นตัดอะไร ปก
ปิด
ปิดหู1 เซนหรือว่าเปิดหูครึ่งนึงก็ได้นะหรือปิดหูทั้งหมดแล้วไว้ทัดก็ได้ มันจะช่วยทำให้หน้าไม่บานนะ นี่คือหลักการออกแบบดีไซน์ ระดับโลกเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเขาดัดผมมานะ
ไม่ได้ดัด
ยาโศกเหรอ ผมเปียก ผมตัด advance นะ ผมลงไปข้างหน้าตัดเลย90 องศา ผมชั้นที่2ก็ยกขึ้น90 องศาโน้มไปข้างหน้า โน้มไปข้างหน้าเพื่อให้ผมมันเกิดการเดินทางมันจะได้เลย มันจะได้ layer และทุย ชั้นที่3ยก90 องศาตัดซิกแซก ตัดซิกแซก ผมคันขวางหูขวางตากระชากออกมา ไม่ต้องบอกลูกค้านะ ดึงไปเลย มันไม่น่าดูไม่ต้องเก็บไว้ไม่มีประโยชน์ แล้วก็ตัดเลย ใช้บีล็อกเส้นผมไว้แล้วก็ตัด ตัดถึงไหนประมาณกลางใบหูนะ ก็อากะ กลางใบหู พอย มันอยู่ด้านข้าง อีกลงมาเลย ประมาณนี้ โรลลิ่งคัทไปเลย แล้วก็อะไรกรีด น้ำทิเซอร์ คีบผม45 องศาแล้วตัดปลายๆออก มาชั้นที่สองลากลงมาเลย กรีดออกก่อนก็ได้ ให้มันบางให้ปลายบาง แล้วก็อะไรสับด้วย rolling cut ลากมาเลย คีบแล้วก็กรีดออก แล้วก็ซ้ำด้วย rolling cut ด้านข้างผมยกแค่45 องศานะไม่กล้ายกสูง ไม่อยากให้มันบางมากยิ่งสูงยิ่งหนาว ยิ่งสูงยิ่งบางนั่นเอง ทีนี้คีบตัด เรียบร้อยให้หมด ข้อที่สามโน้มไปข้างหน้าแล้วตัดเลย ข้อที่สี่ มันก็ตัด มาตัดให้ดูทีละข้าง มันจะง่ายนะ จะได้รู้ว่าตัดข้างขวาตัดยังไง ข้างซ้ายตัดยังไง มาดูตรงกลาง ยกผมขึ้นเลย90 องศาตัดซิกแซก ยกขึ้นเลยชั้นที่สองมา90 องศาเนี่ย ชั้นที่สามยกขึ้นมาเลย90 องศา รู้สึกโล่งๆหูไหมด้านขวา เนี่ยปรับทรงระดับกลางไปหูนะ ยกผมขึ้น90 องศาโน้มมาข้างหน้าตัดแซก แล้วก็อะไร rolling cut ซ้ำไปเลย ชั้นที่สองผมก็ยกอะไร ยก90 องศาโน้มมาข้างหน้า ตัดซิกแซก แล้วผมก็ rolling cut ซ้ำลงไปเลย rolling cut ซ้ำไป ชั้นที่สาม90 องศา แล้วอะไรเช็คแนวตั้ง ต้นเช็คผมเช็ค90 องศานะ ตัดไปเลย บีบ ข้างนี้ต้องจำไม่ได้ว่าอะไร กลางใบหูนะ ขอบทรงต้องอยู่กลางใบหู เพราะฉะนั้นเราก็คีบมา ตัด ที่กลางใบหูนะ แล้วก็อะไร กรีด back scissor ด้านข้างเนี่ยเป้าหมายเราจะตัดเท่าไหร่ กลางใบหูเนี่ย แล้วก็อะไรแล้วก็ rolling cut เลย แล้วก็อะไร ตัดสไลด์ลงมา จับอะไร back scissor back scissor back scissor ลากลงมาชั้นที่3เนี่ยลากลงมา45องศา rolling cut ด้านข้างอะไร ข้างหน้าเนี่ยผมจะตัดขึ้นมาให้พอดีคิ้วนะลูกค้านะ มันลกๆลูกตาไงไม่รู้ ไหนๆก็เขาตัดม้ามาแล้วเนี่ยแล้วก็ตัดส่งเลย ส่งให้สั้นกว่าเดิมนะ เราสร้างกรอบทรงใหม่นะ ข้างหน้านี่ตัดเองวะครับ เราต้องสร้างกรอบทรงด้านหน้าใหม่เนื่องจากอะไร หน้าม้าเป็นของช่าง คนที่ตัดมาก่อนหน้าเราเนี่ย แต่ลูกค้าว่าฉันตัดเอง ก็คือลูกค้าเนี่ยคือช่าง45องศาแล้วตัดซิกแซกนะ วีลงมา แล้วก็ตัด พยายามตัดให้มันอะไร ให้มันสั้นพอดีเลย ตามดูหูเนี่ย แล้วก็อะไรกรีด back scissor ชั้นที่2ก็ back scissor stroke cut ไปเลย ผมข้างบนนั้นให้เหลือเท่าไหร่4 นิ้วนะตรงเนี้ย4 นิ้วตัด4 นิ้ว โน้มผมมาข้างหน้าด้วย ให้ผมมันเกิดการเดินทาง นะ แล้วก็มาอะไร ตัดเชื่อมขึ้นมาก่อน มันจะได้ไม่งงไม่สับสนนะเอาทีละ step แล้วก็อะไร ตัด แถวที่หนึ่ง ไล่กลับไป ทวนเข็มนาฬิกาไปนู่นน่ะเดินนู่น มา ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆตัด ตัดเชื่อมดู มีไม่มีก็ตัดไปเถอะ เป็นการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งไง โน้มไปข้างหน้า เช็คตัดไปเรื่อย ประโยชน์ของผมอยากโสก็คืออะไร โคนมันยกไงไดเข้าทรงง่ายซอยก็ง่าย เพื่อรักษาสมดุลของร่างกาย เอามือลูบๆดูแล้วไถทิ้งเลย นะแล้วก็อะไร หวีลงมาเลย มันชอบวิ่งหนีอะไรกันไกลใช่ไหม ปัตเตอร์เลียน นะ clipper อยู่ในมือเนี่ย แล้วก็อะไร หวีล็อกเส้นผมไว้แล้วก็จิกลากลง แต่งให้เป็นรูปตัวยูนะ ตัดให้มันเป็นรูปเป็นทรง นะล็อกเส้นผมไว้แล้วตัดนิดเดียว เนี่ย ผมมันชอบบิดไปไหน มันบิดไปทางซ้ายแล้วก็ลากมาทางขวาเนี่ย มันบิดมั่วซั่วไปเลย ทำ scissor น้ำ scissor ความยาวต้องมีเท่าไหร่ 3-4 นิ้วนะถึงจะสวยนะลากใส่นะ ยาวมากก็ดูแลยาก ชอบบิดตัว ขีดขีดขีดชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองเอาเราเท่าไหร่ 10-20% นะคิดเอา มันหนาไปเนี่ยค่อยๆอ่ะ มันหนาไปก็กรีด กรีดไป เลย half scissor ตัวนี้ก็อะไร มันหนาอะไร stroke cut เบาๆ อย่าเพิ่งไดนะลงเทคนิค ลงแบบ ให้อะไรเน้นแบบไม่ต้องไดก็สวยอ่ะ เพราะลูกค้าท่านเนี้ยโอกาสที่จะเข้าไปร้านไดผมยาก ใช่ไหมครับส่วนมากจะอยู่แต่บ้าน
ใช่
มัดรวบเป็นส่วนใหญ่
ไม่ต้องไดร์เป่าเฉยๆ
ไปเฉยๆ stroke cut เบาๆ ตัด หวี แล้วคีบ ตรงนี้ เหลืออยู่เส้นหนึ่ง back scissor reverse สกรูถอยหลังมาเลย stroke cut เบาๆ เบาๆเบาๆ ค่อยๆกรีด ค่อยๆกรีด กรีดแหวกแหวกดูเจออะไรไหม เจอแต่ใบหู อ๋อ หนาก็ stroke cut เบาๆ ปวดไปหลังบ้านโอเคไหมเข้าทรงแล้ว สวยแล้ว ที่มันงอนๆพวกนี้ครับ back scissor หน่อย stroke cut เบาๆ กรีด stroke cut เบาๆ ถ้ามันไม่สวยมันไม่พิ้วอ่ะเราก็ยังเพิ่งเลือกตัดนะ stroke cut ตัดให้มันงอนน้อยที่สุดอ่ะ เห็นมันงอนไหมผมก็ชุนตรงเลยตัดไปเลย ปลายผมมันชอบงอนผมตัดทิ้งไปเลย ตัดให้งอนน้อยที่สุดอ่ะ ไม่รู้ทำยังไง เราก็คิดแทนลูกค้านะไม่ต้องถามนะ ลูกค้ารอดูตอนจบอย่างเดียวเจอผมคันผมขาวอยู่เลยเอาอยู่เส้นนะ แถมโปรโมชั่น ตรงนี้อะไร กรอบทรงไม่สวยก็พอย พอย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  พอย มา ค่อยๆมา มันเอาใจยากมากเลยผมอยากส่ง กว่าจะตัดให้มันเข้าทรง ตัดให้มันไม่งอนมันตัดยาก โอเคความงอนหายไปแล้ว ทดสอบหน้าหูหลังหูลากลงมาเลย แล้วก็ตัด ค่อยๆกรีด ค่อยๆกรีด black scissor หวีลากมาเลยถึงกลางใบหูแล้วหยุด แล้วก็ตัด หวีลากลงมาเลย ตัดพอย ค่อยๆพอย หนาก็กรีดออก สไลด์ ตกลงลูกค้าเอาออกเท่าไหร่ เอาที่คิ้ว สไลด์ออกมันหนาไป มันรก แบบบอกไม่ถูก นะ ไม่ต้องใดก็สวยแค่เป่าให้แห้ง สระผมเสร็จสะบัดสะบัดหัวเดินออกจากบ้านเลย ดีไหมลูกค้า ดูรูปทรง
โอเค
ทวิกกี้นะกรอบทรงเปิดหูครึ่งนึง เทหน้าหน่อยๆแล้วก็ ด้านหลังมีรากไทร แต่ไม่สั้นมาก ความยาว ห่างจากโคนผม ประมาณ2 นิ้วนะเอาไว้ ป้องกันแสง UV นะครับเพื่อไม่ให้คอดำนะ แล้วก็ ด้านขวาก็เหมือนกัน ปิดหูครึ่งหนึ่งนะครับ ทรงนี้ อยู่ได้3 เดือนนะ ชั้นที่2เราขึ้นมาชั้นที่3พยายามได้ยกโคนม้วนปลายนิดนึงนะ เพราะผมลูกค้าบริเวณส่วนหน้าเขาบาง ลูกค้าชอบย้อยใดย้อยกันแดดไหมหรือจะให้เปิดหน้าโงเ่เฮงเลย
เปิดหน่อยหน่อยกัน
เดี๋ยวผมคิดให้แล้วกัน
นี่ อ่า <laughs>
ได้ยกโคนย้ำโคน คิวละ1 ชั่วโมงนะ 0819856234 และ 062-548-3999 นะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับนางแบบนะ ท่านเป็นลูกค้าจริงๆนะช่างใหญ่ขอความอนุเคราะห์ขออนุญาตท่าน ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับเพื่อส่งต่อความรู้นี้ นะครับไปถึง ลูกศิษย์ลูกหา ให้ประชาชนทั่วไปได้ชมกันแบบฟรีๆไม่มีเงื่อนไขนะ ดูเอาเป็นเทคนิคเอาไปต่อยอดได้เลย นี่มันเรียกว่าโคตร super power นะ ซอฟต์พาวเวอร์มันธรรมดา ไปทั่วโลกนะไม่ใช่ไปแต่รัสเซียนะ ขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะ 1,000 บาทต่อหนึ่งทรงนะ ครับชอบก็มาตัดนะไม่ชอบก็ผ่าน นะ ง่ายๆสบายๆแต่ช่างใหญ่เมื่อยแล้วพูดเยอะ
ตามที่ได้เลยก็ได้
ครับผม